สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะมาพบกับคุณครูเควัน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยาแล้วนะคะนักเรียน เรายังอยู่ในเรื่องของหลักภาษาและก็การใช้ภาษานะคะ เรื่องภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ นักเรียนก็คงทราบแล้วนะคะว่าทำไมเราถึงต้องนำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยนะคะ นักเรียนดูนะคะ วันนี้หัวข้อที่สองนะคะคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ นักเรียน ภาษาเขมรจะมีอยู่ลักษณะนะคะ มีอยู่ดังนี้นะคะ ลักษณะที่หนึ่ง มีพยัญชนะตัวจอจาน รอเรือ ลอลิง ยอหญิงนะคะ อันนี้คือเด่นๆเลยนักเรียนดูนะคะ ถ้าเราดูนะคะว่าภาษาเขมรเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคือจะมีพยัญชนะตัวจอจาน รอเรือ ลอลิงนะคะ แล้วก็ยอหญิงนะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียน อย่างเช่นคำว่ากาด เห็นไหมเรียน คำว่ากาดเนี่ยจอจานนะคะ คำว่าดุดจอจาน สำเร็จจอจาน ควรรอเรือ กำธรรอเรือ กังวลรอลิงนะคะ เพนยอหญิงนะคะ ผชนยอหญิงนะคะ นักเรียน อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่หนึ่งนะคะของภาษาเขมร หลักเกณฑ์ที่สองนักเรียน มักมีคำขึ้นต้นว่า บัง บัน บัม บันรอหันนะคะ ตัวรอสองตัวเรียกเรียกว่ารอหันนะคะ กำ คำ จำ ชำ ดำ ตำ ทำ อย่างเช่นคำว่าบังเกิด บังคม บันดาลนะคะ บำเพ็ญ บรรทม กำเนิด คำนับ จำเริญ ชำนาญ ดำเนิน ตำรวจ ทำนายนะคะ พวกนี้นะคะ เราเรียกว่าคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ อย่างที่สามไม่ใช้รูปวรรณยุกต์ ไม่ใช้รูปวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ก็คือเอกโทตีจัตวานั่นเองนะคะ เช่นคำว่าถนน คำว่าจมูก คำว่าดำเนินนะคะ คำพวกนี้นะคะ เราเรียกว่าคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ธงสัญลักษณ์ของเขานะคะ ดอกไม้ประจำชาติของเขาก็คือ ดอกลำดวนนะคะ อาหารของเขาประจำชาติคืออามอก อามอกเนี่ยนะคะ ถ้าเรียนเปรียบเทียบกับอาหารไทยของเรา มันจะคล้ายๆห่อหมก นักเรียนเคยกินไหมคะ ห่อหมกของประเทศไทยเนี่ยนะคะ มันจะคล้ายกับคำว่าอามอกก็คืออาหารประจำชาติของเขานะคะ นี่คือการแต่งกายนะคะ การแต่งกายของประเทศของเขานะคะ ก็ลักษณะของเขาการแต่ง กายแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะนักเรียน อันนี้คือภาษาเขมรนะคะ ต่อไป คำที่มาจากภาษาจีนนะคะนักเรียน ภาษาจีนเนี่ยนะคะ การยืมคำเนี่ยนะคะมาจากภาษาจีนเนี่ยเราใช้ในภาษาไทยโดยมากมักเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อของคำที่ใช้เรียกคำว่าญาตินะคะ ญาติของเรานะคะ ชื่ออาหาร ชื่อพืช ส่วนใหญ่มักนำภาษาจีนเนี่ยมาใช้ในภาษาไทยเลย หมายความว่าเอามาใช้โดยไม่มีกำหนดคำภาษาไทยขึ้นใช้แทนก็คือใช้ได้เลยโดยไม่มีคำภาษาไทยแทนนะคะ เมื่อเราเขียนเป็นภาษาไทยนักเรียนเราจะใส่รูปวรรณยุกต์กำกับกำกับเพื่อให้ออกเสียงใกล้เคียงกับสำเนียงภาษาเดิมนะคะ คือออกเสียงแล้วให้เหมือนสำเนียงของภาษาจีนนั่นเองเขาเรียกว่าภาษาเดิมของเขานะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนดูนะคะ มักมีเสียงวรรณยุกต์ตรีนะคะ หรือจัตวาอย่างเช่นคำว่าเจ๊นักเรียนคะคำว่าเจ๊นักเรียนจำไว้นะคะคุณครูเคยเห็นนักเรียนเขียนเนี่ยส่วนมากจะเป็นวรรณยุกต์โทไม่ใช่นะคะนักเรียนคำว่าเจ๊เนี่ยต้องเป็นวรรณยุกต์ตรีนะคะ เป็นภาษาจีนนะคะคำว่าอ้วนะคะ ภาษาจีนคำว่าก๊ก คำว่าตีคำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ อ่านว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยจั๊บ บะจ่างนะคะ ตั๋วนะคะคำตรงนี้นะคะเป็นต้นมันเป็นคำของภาษาจีนเขาลักษณะที่หนึ่งนะคะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ หรือไม่มีเอ่อขอโทษทีนะ จะมีรูปวรรณยุกต์ตรีหรือจัตวานั่นเองนะคะ อย่างข้อที่สองมักมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง อักษรกลางที่นักเรียนท่องว่าไงลูก ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นแหละค่ะนักเรียนเราเรียกว่าอักษรกลางนะคะ อย่างเช่นคำว่าบุ บอใบไม้เนี่ยคืออักษรกลางคำว่าปุ๋ยปอปาอักษรกลางคำว่าเจ๋งนะคะจอจานนะคะ เอี้ยมอีนะคะกอไก่นะคะออ่างนะคะ เป็นอักษรกลางคำว่าโจ๊กจอจาน เต้าหู้นะคะคำว่าเต้าตอเต่านะคะ อั้งยี่บุ้งกี่นะคะคำเหล่านี้เป็นต้นคือลักษณะที่สองของภาษาจีน ที่ให้เราสังเกตนะคะว่าคำไหนเป็นภาษาจีนนะคะ ลักษณะที่สามที่ให้เราสังเกตว่าคำที่มาจากภาษาจีนเป็นอย่างไรนะคะคำที่มาจากภาษาจีนอย่างที่สามก็คือคำที่ผสมกับสระเอียนะคะอย่างและสระอัวนะคะ ยกเว้นคำที่เลียนเสียงนะคะ อย่างเช่นคำว่าเพีย หัว หรือคำมาขยายนะคะ เหมือนคำว่า เตี้ย ขาวจั๊วนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนะคะ อย่างเช่นคำว่าเกี๊ยะคำว่าเจี๊ยะนะคะ ขนมเปี๊ยะนะคะคำว่ายั่วนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าภาษาจีนทั้งหมดนะคะ เป็นไงบ้างนักเรียนภาษาจีน นักเรียนดูรูปภาพ นักเรียนเห็นไหมคะ รูปภาพแบบนี้มันเป็นลักษณะของการ์ตูน แต่นักเรียนมองให้เป็นนะคะ อันนี้คืออะไรลูก อะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ซาลาเปาค่ะนักเรียนซาลาเปา อันนี้คือหมั่นโถ นะคะ เป็นอาหารค่ะของของประเทศจีนเขาหมั่นโถ อันนี้เป็นหมั่นโถทอด อันนี้ไม่ได้ทอด อันนี้แบบนึ่ง อันนี้แบบทอด น่ากินไหมคะ อ่านะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายคือการแต่งกายของคนจีนเห็นไหมคะนักเรียน คนจีนแต่งกายน่ารักนะคะ แต่งกายสวยน่ารักมาก รูปภาพนี่สวยงามเลยนะคะ อันนี้นะคะคือคำที่มาจากภาษาเขมรและภาษาจีนนะคะ วันนี้สองชาติสองภาษานะคะ วันนี้ครูก็ยังไม่มีการบ้านให้เรียนอีกนะคะ เราพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ